นี่นะคะเราก็จะมาทำ vlog หนึ่งวันกับใบเฟิร์นนะคะ ว่ายุคโควิดเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง อยู่บ้านเบื่อๆทำไงให้หายเบื่อนะคะ วันนี้ตอนเช้าเช้าของเราคือ สิบเอ็ดโมงค่ะ เราตื่น สิบเอ็ดโมงนะคะ วันนี้เราจะไปกินข้าวเช้ากันที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านที่เราไปบ่อยมากๆ คือแบบมันอร่อยมาก มันเป็นแบบสเต็ก ตอนนี้เราก็ขอแต่งหน้าก่อนนะคะ อย่างเร่งด่วนเพราะว่าป้ารีบมากทุกคน ป้าแบบว่าหิวแล้วเฟิร์นเร็วๆหน่อยแป๊บนึงนะคะ ขอแต่งหน้าก่อน ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน และที่สำคัญเราอย่าลืมแมสนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดณจุดๆนี้ไป
ก็เป็นได้แค่คนคนหนึ่ง
ตอนนี้เราถึงร้านอาหารแล้วนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะเพราะตอนนี้เที่ยงแล้ว เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลัง รอค่ะ ก็เป็นอาหารว่างไว้ก่อน แอลกอฮอล์นะคะสำคัญมาก
อ่านปากของฉันนะ ว่าอาหารมาแล้วจ้า
ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนนะคะ
One hour later.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านกาแฟเจ้าเด็ดเจ้าดังนะคะ นี่
อ่ามาร้านนี้ไว้แล้ว
<laughs> ร้านนี้อร่อยมาก มีความหวานกลมกล่อมนะคะ ของหนูเอาโอวัลตินเย็นค่ะ แต่ว่าโอ้
ร้อนร้อนร้อนต้องกินเย็นๆอย่างนี้
ใช่ตอนนี้ดูแดด
ไอ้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 ดูร้านด้วยเออ
แดด
ร้านร้านได้ด้วยระวังรถระวังรถอ่า
นี่ ร้านก็จะมีความน่ารักนะคะ เป็นกันเอง ราคานี่น่ารักสุดๆ สิบห้าบาท ทุกเมนูเลยใช่ไหมคะ อุ้ยน่ารักมากเลย
ติดตามช่องด้วยนะครับ ติดตามช่องด้วยนะ เอฟ ซี เอฟ ซี จากแต่ก่อนเป็นช่องในหนุ่มสายเลาะตอนนี้เปลี่ยนเป็นช่องน้องใบเฟิร์น story นะครับอ่า
เอ๊เป็น first story ค่ะ
อ่า
เคล็ดลับความผอมคือการกินและนอนค่ะ
กินแล้วนอน
ขนาดนี้เลยเนี่ย
เคล็ดลับความสูงคือกินและนอนยาวๆ ความมันมันก็จะสูงขึ้นมาเอง เดี๋ยวหน่อยหนึ่งป้าเขาก็จะไอชาชักให้ดูด้วย
อุ้ย กาแฟโบราณนะคะ นี่นะคะของเราเป็นโอวัลตินเย็นค่ะ เราจะมาชิมให้ดู อืม มีความหวานกลมกล่อมอลมุนมาก อร่อยนะคะ ราคาแค่สิบห้าบาทเอง แล้วก็มีชาเย็นแก้วนี้ด้วย แล้วก็ มีลาเต้อีกแก้วหนึ่ง คือดีมากทุกคน ฟินค่ะ นี่คือชีวิตประจำวันเลยที่แบบจะทำบ่อยๆ แบบทุกวัน คือการร้องเพลงแล้วรู้สึกแบบเพลงมันคลายเครียดอะทุกคน บางทีเราแบบมีเรื่องอะไรที่ต้องคิดเยอะๆอะไรเงี้ย เราก็ร้องเพลงเล่นกีตาร์มันช่วยได้นะคะ นั่นแหละ เล่นเพลงอะไรดีที่ไม่มีลิขสิทธิ์ I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see you. I know you're a star. Where you go, I follow, no matter how far. If love is a movie, we, we เล่นผิดค่ะ One day ของเราก็ยังไม่หมดนะคะทุกคน และสิ่งที่เราจะทำ แบบ always เลยก็คือ เข้า YouTube แล้วก็อ้าวเลื่อนหาอะไรดู คือช่วงนี้ติด YouTube มาก
A few moments later.
ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราได้ฤกษ์งามยามดีค่ะ เราก็จะมาอัดเพลงกันนะคะ คือจริงๆแล้วเราอะจะอัดตั้งนานแล้วตั้งนานแบบนานมาก แต่ว่าเรายังไม่มีหูฟัง ต้องบอกก่อนว่าเราอะเป็น production ที่แบบว่า อืม ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะ เราใช้สิ่งรอบตัวให้เกิดประโยชน์ เราใช้หูฟัง เราใช้แอปพลิเคชันอะไรเงี้ย ใช่ แล้วมันก็จะง่ายต่อการทำเพลงเองอะไรเงี้ย งั้นตอนนี้เราขอใช้เวลาตรงนี้ในการอัดเพลงค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเบื้องหลังให้ดูด้วย โอเค เบื้องหลังการทำงาน ทุกคนคะขณะนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็แดดออก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เราอะอัดเพลงเสร็จแล้วนะ แต่ว่าคาดว่าอาจจะมีปรับแก้เล็กน้อยถึงปานกลางอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยพรุ่งนี้อาจจะมาแก้ต่อเพราะตอนนี้ง่วงง่วงง่วงแล้วทุกคน ตื่นเต้นอะอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงแล้วค่ะ สู้
ทุกคนคะ คือตอนนี้ฝนเริ่มตกปลาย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 หรือปลายปลายอะปลายปลายแหละมั้ง เราก็ เดินไปซื้อส้มตำกันค่ะ อยากแซ่บ
ไม่มีคนเลย มีแต่ฝน ฝนตก ไปซื้อส้มตำค่ะไป ปกติไม่ออกจากบ้านหรอกแต่ว่าวันนี้มาคอนเทนต์ไง เราก็ออกจากบ้านหน่อย ปกติก็คือนอนแบบเหมือนแช่แข็งอยู่บนเตียงอะไรเงี้ย <laughs> ไหนจ้าเฮ้ยอ่ะดีใจเฉย ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนแบบ
เอา สักเอ่อตำซั่วค่ะ แล้วก็น้ำแข็งค่ะถุงหนึ่ง
A few moments later.
เราได้ส้มตำมาแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ยอากาศดีมาก คือเป็นคนที่ไม่ออกจากบ้านเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่โดนลากมาทุกคนมันหนักมาก
นี่เป็นไงล่ะ
ไปเข้าบ้านกัน
ส้มตำจ้า ตำซั่ว กลิ่นหอมมากทุกคน ส้มตำยั่วๆจ้า นี่ นี่เป็น appetizer ก่อนที่จะเป็นดินเนอร์นะคะ อืม เอ เอส เอ็ม อาร์
ส้มตำไหมล่ะ
แซ่บ
อือหือ อือหือ
ใช้เวลาแค่ไม่นานนะคะ หมด แซ่บมาก สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิป Vlog หนึ่งวันในยุคโควิดของใบเฟิร์นนะคะ จริงๆแล้วอ่ะชีวิตประจำวันใบเฟิร์นก็เป็นประมาณนี้เลยนะ แบบว่ากินนอน อืม แล้วก็เล่นดนตรีบ้าง ร้องเพลง ทำอะไร เรื่อยเปื่อยจะได้แบบไม่เบื่อนะคะ ยุคโควิดมันมีอะไรให้ทำน้อยอะทุกคน คือออกไปไหนมากก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ไปไหนก็ใส่แมสล้างมือค่ะ บ่อยๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ มาดูกันค่ะ ยุคโควิดเราก็จะสรรหา สรรหาใช่ไหม สรรหาคอนเทนต์ใหม่ๆมา ให้ชมกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย